สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำใบสั่งซื้อค่ะ กดไปที่มุมซ้ายบนค่ะ เลื่อนหาใบสั่งซื้อค่ะ กดบวกค่ะ กดเลือกบริษัทที่ตั้งค่าไว้ค่ะ จากนั้นเพิ่มเลขที่ใบอ้างอิงค่ะ จะเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะ กดเพิ่มสินค้าค่ะ ในที่นี้เอาเป็นมาม่า10ห่อค่ะ แล้วก็ปลากระป๋อง 6 กระป๋องค่ะ น้ำดื่มอีก 2 กดย้อนกลับค่ะ ตรวจดูความถูกต้องค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ